อ๋อเชิญครับคุณวัตเตอร์ วันนี้ได้พบเจ้าระวีสมใจ เอ้ระวี นี่ไงคุณวัตเตอร์ ที่ฉันบอกว่ามาหาแก
มีเรื่องอะไรเหรอครับ เอ๊ะ ทำไมต้องมีตำรวจมาด้วยล่ะ ผมทำผิดอะไรเหรอครับ
นี่คุณมาจูไม่ได้บอกกับคุณระวีหรอกนะ ผมมาหาเรื่องอะไร
ไม่ได้บอกหรอกครับ กลัวเพื่อนผมจะเสียสมาธิ ก็ยังไม่รู้ว่าเรื่องนี้เป็นความจริงแค่ไหน
เป็นความจริงมากทีเดียว ผมถึงได้เอาตำรวจมาด้วยไง
มีเรื่องอะไรเหรอครับ สองคนโต้กันอย่างเงี้ยผมงง ถ้าเรื่องไม่เกี่ยวกับผม ผมก็น่าจะรู้
ผมก็ตั้งใจจะมาบอกคุณนี่แหละ คุณอนิต้าเป็นคนรักเก่าของคุณใช่ไหม
ใช่ครับ ก่อนเคยเป็นคนรัก แต่เดี๋ยวนี้เป็นอดีต ทำไมเหรอครับ
คุณอนิต้ากำลังตกอยู่ในระหว่างอันตราย
ฮะ ใครจะทำอะไรเธอครับ คุณวัตเตอร์
คนที่จะฆ่าคุณอนิต้าก็คือ สามีของเธอ
นายวิกกี้เหรอครับ
ใช่ เขานั่นแหละ
เป็นไปไม่ได้นะ ผมไม่เชื่อ ก็นายวิกกี้เขารักอานิต้า เขาจึงขอแต่งงานด้วย และนี่ก็อยู่ในระหว่างข้าวใหม่ปลามัน เรื่องอะไรเขาจะฆ่าเธอนะฮะ ผมไม่เชื่อเด็ดขาดเลย
แต่นี่เป็นความจริงนะคุณระวี นายวิกกี้เขาจะฆ่าคุณอนิต้า เราต้องรีบหาทางช่วย ช้าไม่ได้นะครับคุณระวี
คุณใส่ร้ายเขาหรือเปล่า
เรื่องอะไรผมจะทำอย่างนั้น
ผมไม่เชื่อหรอกครับ นายวิกกี้เขาจะฆ่าเมียของเขาได้ ถึงผมจะไม่ชอบหน้าเขา ที่เข้ามาแย่งคนรักของผมไป แต่ผมก็ไม่ชอบการให้ร้ายแบบนี้นะ
คุณระวีครับ ถ้าหากนายวิกกี้ยังเป็นตัวของเขาเอง ผมก็เชื่อว่าเขาไม่ฆ่าเมียตัวเองแน่ แต่นี่เขาไม่ใช่นายวิกกี้
ไม่ใช่นายวิกกี้แล้วเป็นใครล่ะครับ
เขาเป็นเสือสมิง
เสือสมิง
เขาเป็นเสือสมิงครับคุณระวี
<laughs> คุณวัตเตอร์ นี่คุณเอาเรื่องอะไรมาเล่าให้ผมฟังนะ ตลกก็ไม่บอก
นี่ไม่ใช่เรื่องตลกนะครับ นายวิกกี้ถูกเสือทำร้าย
นั่นผมรู้ฮะ
และเขาก็ตายไปแล้ว
เขาแต่งงานกับอานิต้า จะว่าเขาตายได้ยังไงล่ะครับ
นั่นเป็นวิญญาณร้ายเข้าสิง ไม่ใช่เป็นตัวของวิกกี้เอง
ไปกันใหญ่แล้วฮะ เดี๋ยวเสือสมิง เดี๋ยววิญญาณร้าย <laughs> ต่อไปจะเป็นอะไรอีกแล้ว
บีมา เล่าให้คุณระวีฟังสิ อาถรรพ์ของมันเป็นยังไง
ในถ้ำของหมู่บ้าน ที่ผนังมีอักษรจารึกไว้ว่า ในคืนวันเพ็ญเสือสมิงจะออกล่าคน และถ้าใครฆ่าเสือสมิงในคืนวันเพ็ญนั้น คืนวันเพ็ญต่อไปเขาจะต้องเป็นเสือสมิงแทน และนี่นายคนนั้นเขาฆ่าเสือสมิงในคืนนั้น เขาจึงต้องเป็นเสือสมิง
ที่มีข่าวคนตายหลายคน มีรอยเขี้ยวเล็บตามร่างกาย ก็เกิดจากนายวิกกี้คนนี้แหละ เขาเป็นเสือสมิง
ไม่น่าเชื่อเลยนะ แล้วจะทำยังไงอะฮะ จะให้ผมช่วยได้ยังไงบอกมาเลยครับ แม้แต่ชีวิตผมก็ยอมเสี่ยง ขอให้อานิต้าปลอดภัยเท่านั้น
คุณไปกับผม ไปหาคุณอนิต้าด้วยกันเดี๋ยวนี้ คุณเท่านั้นที่จะเกลี้ยกล่อมให้เธอเห็นจริง และถ้าเธอเชื่อ เราก็สามารถปราบเสือสมิงได้ รีบไปกันเถอะก่อนที่มันจะสายเกินไป
ไปครับไปเดี๋ยวนี้เลยฮะ
ครับ
ผมรักคุณนะอนิต้า คุณรักผมบ้างไหม
ฉันเป็นภรรยาคุณนะคะวิกกี้
คุณเป็นภรรยาผมก็จริง แต่คุณไม่ได้รักผมอะ คุณถูกบังคับให้แต่งงาน ไอ้เจ้าหมอระวีนั่นต่างหากคุณรักมัน
คุณพูดเรื่องนี้ทำไมคะ
แต่แล้วจริงหรือเปล่าล่ะ
เรื่องมันผ่านไปแล้วนะคะ ตอนนี้ฉันเป็นภรรยาคุณ จะต้องซื่อสัตย์ต่อคุณ เอาใจเผื่อแผ่ให้ใครไม่ได้อีกแล้ว
แน่ใจนะอนิต้า
พูดแบบนี้ดูถูกกันนี่คะ
อย่าโกรธนะ ผมรักคุณมากก็เลยต้องหวงมาก แต่คอยดูนะ ใครที่มาต่อแยกับคุณผมจะไม่ไว้ชีวิตมันเลยเด็ดขาด
นี่ทำไมพูดน่ากลัวอย่างนั้นล่ะคะ ไม่เอาค่ะ คุณจะทำอย่างนั้นไม่ได้นะ
ได้สิผมฆ่าคนได้นะ
แล้วจะได้ประโยชน์อะไรคะในเมื่อคุณต้องติดคุก
<laughs> ไม่มีทางอะ คนอย่างผมฆ่าใครไม่มีวันติดคุก ใครมาจับผมไม่ได้
วิกกี้คะ คุณเป็นอะไรไปอ่ะ ในตาคุณดุเหลือเกิน ทำไมวาวกล้าอย่างนั้นล่ะคะ
<laughs> โอ้โอ้
วิกกี้ คุณเป็นอะไร
โอ้โอ้ ผมแน่น หน้าอก
ใบหน้าของคุณ ใบหน้าคุณเปลี่ยนไป นั่นไม่ใช่ใบหน้าของคุณ เสือ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย
อานิต้า
ช่วยด้วย ลวีช่วยด้วยช่วยฉันด้วยลวี
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ผมอยู่ใกล้ๆนี่แล้วเกิดอะไรขึ้นน่ะมีอะไรเหรอ
เสือเสือค่ะ
เสือที่ไหนอานิต้า
เสือเสือในบ้านเสืออยู่ในบ้านค่ะ
พระเจ้าช่วย เขากลายเป็นเสือไปแล้ว ดีนะที่คุณหนีรอดออกมาได้
คุณหมายถึงใครน่ะคุณวัตเตอร์
คุณวิกกี้นั่นไง เขากลายเป็นเสือสมิงไปแล้ว เขาเป็นเสือสมิงไปแล้ว
เป็นความจริงเหรออานิต้า
มันไม่น่าเชื่อเลยเขากลายเป็นเสือสมิงจริงๆน่ากลัวมากเขาจะทำร้ายฉันฉันกลัว
ไม่ต้องกลัว ผมจะไม่ให้มันทำร้ายคุณได้
ผมบอกคุณแต่แรกแล้ว คุณก็ไม่ยอมเชื่อ นี่คุณเชื่อแล้วใช่ไหม
ค่ะเชื่อแล้วเห็นกับตาอย่างนี้ก็ต้องเชื่อสิคะ
แล้วนี่เสืออยู่ที่ไหนครับ
ในบ้านค่ะมันอยู่ในบ้าน พอฉันเห็นเขาเป็นเสือฉันก็หนีออกมาเลย ไม่รู้ว่าจะตามมาหรือเปล่าเป็นไปได้ยังไงเขาเป็นเสือ
เอาอย่างไงดีครับคุณระวี
แล้วแต่คุณวัตเตอร์ ผมไม่มีความรู้ทางนี้เนี่ยเสียดายที่สารวัตรไม่มาด้วย จะได้ให้จัดการซะด้วยลูกปืน
สารวัตรมีแต่ปืนพก ทำอะไรมันไม่ได้หรอก สารวัตรไม่เชื่อเรื่องนี้แกก็เลยไม่มา
เสือหมาโน่นแล้ว
หลบเร็ว
มันเดินตรงมาทางนี้แล้วทำยังไงดี
ว่าไงบีมา มีวิธีป้องกันมันไหม
จุดไฟให้รอบ จุดไฟให้รอบเลย
เอาช่วยกันจุดไฟเร็วเอาเร็ว
เอาเร็วตรงนี้เลย ล้อมไว้ตรงนี้คุณตรงนี้
เสือจะเข้ามาได้ไหมคะคุณวัตเตอร์
ไม่ได้หรอกครับมันกลัวไฟไม่กล้าฝ่าเข้ามาแน่
มันเข้ามาไม่ได้ตอนนี้ เพราะมีไฟขวางหน้าก็จริง เราออกไปไม่ได้เหมือนกัน แล้วนี่เรายืนคุมเชิงอยู่อย่างนี้นานแล้วนะ เราจะต้องยืนอยู่อย่างนี้อีกนานแค่ไหนนะคุณวัตเตอร์
ผมก็ยังบอกคุณไม่ได้เหมือนกัน บ้าจริง ไม่รู้มันจะยืนอยู่ทำไม ไป ไปพ้นไป ใจหายหมดเลย ดุซะด้วย ดีนั้นที่มีกองไฟไม่งั้นเสร็จมันแน่
กองไฟมอดหมดไปเมื่อไหร่ ก็มีหวังเสร็จมันเมื่อนั้น เห็นมีอยู่ทางเดียว เราต้องหาทางออกไปจากที่นี่ ก่อนที่กองไฟจะดับมอด พอจะมองเห็นทางบ้างไหมครับคุณวัตเตอร์
ผมยังมองไม่เห็นช่องทางเลย ดูมันคงจะเบื่อเหมือนกัน ถอยไปยืนตั้งหลักอยู่โน่น ผมมองเห็นช่องทางแล้วเป็นโอกาสของเราแล้ว
ทำไงครับคุณวัตเตอร์
ผมจะวิ่งไปที่รถแล้วสตาร์ทคอยที พวกคุณก็วิ่งไปขึ้นได้เลยนะ
อันตรายนะ ระหว่างที่คุณวิ่งไปเนี่ยมันอาจจะเล่นงานคุณก็ได้
เชื่อว่ามันคงไม่ทันเล่นงานผมแน่ ผมก็ถึงรถก่อน
อย่าไปเลยค่ะคุณวัตเตอร์อันตรายนะคะ
ก็ต้องเสี่ยงแล้วล่ะ ไม่ทำก็มีอันตรายเหมือนกัน ผมไปแล้ว
อย่าไปนะอย่าไป
ระวังนะคุณวัตเตอร์ระวัง คุณวัตเตอร์ คุณวัตเตอร์ ไม่น่าเลย
เขาตายแล้ว เสือก็หนีไปแล้ว
เขามาตายเพราะฉันแท้ๆ เขาต้องมาตายเพราะฉัน ฉันทำให้เขาตาย
อย่าโทษตัวเองอย่างนั้นสิอานิต้า เขาตายเอง ไม่มีใครทำให้เขาตายหรอก
แล้วนี่จะทำยังไงดีคะ
ก่อนอื่นต้องไปบอกให้สารวัตรรู้ เรื่องมันเกิดขึ้นอย่างนี้ ให้สารวัตรรีบจัดการ ไม่อย่างนั้นผู้คนจะเป็นอันตรายเพราะเสือสมิง เราไปกันเถอะเพื่อจะได้เป็นพยานยืนยัน เรื่องเป็นอย่างนี้แหละครับสารวัตร
น่าฟังน่าคิด เอาละ เราจะส่งศพคุณวัตเตอร์ไปที่บ้านของเขาแจ้งเรื่องนี้ให้ทางบ้านเขารู้ด้วย
ขอบคุณครับสารวัตร หมดเรื่องแล้ว พวกผมกลับได้แล้วใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะ
อะไรเลยครับสารวัตร
ถ้าเรายังพิสูจน์ความจริงเรื่องนี้ไม่ได้ คุณจะได้ออกไปจากเมืองนี้เป็นอันขาด เข้าใจกันแล้วนะครับ
สารวัตรคะ เรื่องทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยสารวัตรไม่เชื่อใช่ไหมคะ
คุณจะให้ผมเชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริงอย่างนั้นเหรอครับ
ก็เป็นเรื่องจริงนี่คะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆ ใครเป็นคนทำทำยังไงแต่คุณก็ไม่ยอมฟัง
ที่คุณวัตเตอร์ตายเพราะถูกเสือทำร้ายอย่างนั้นใช่ไหมครับคุณอนิต้า
ใช่ค่ะคุณวัตเตอร์ถูกเสือทำร้ายจริงๆ
และเสือนั้นก็คือคุณวิกกี้สามีของคุณ
ใช่ค่ะมันเป็นความจริงนะคะ สารวัตรฟังเหตุผลบ้างสิคะ
ฟังเหรอ คุณจะให้ผมฟังนิทานที่คุณแต่งขึ้นมาแล้วเอามาบันทึกในสมุดรายงานของผมโอ้ไม่ได้หรอกครับผมทำอย่างนั้นมีหวังถูกหัวเราะเยาะแน่ดีไม่ดีจะหาว่าผมบ้าซะด้วยซ้ำไป
มันเป็นเรื่องจริงนะครับสารวัตร ไม่ใช่นิทานอย่างที่สารวัตรว่า เชื่อพวกเราบ้างสิครับสารวัตรอย่าเอาแต่ดื้อรั้นหัวชนฝาหน่อยเลยฮะ
หยุดนะคุณระวี อย่ามาว่าผมแบบนี้ ทำไมผมจะไม่รู้ว่าคุณมีความสัมพันธ์อะไรกัน ที่บ้านของผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว คุณไปบ้านเธอทำไมดึกๆเดินๆคุณไปทำอะไรที่นั่นฮะ
เราเป็นเพื่อนกันนะครับสารวัตร
เพื่อนหรืออย่างอื่นกันแน่ ตีท้ายครัวตอนผัวเขาเผลอนะไม่ว่า
สารวัตรพูดแบบนี้ดูถูกผมมากไปแล้วนะ
ดูถูกแต่ดีกว่าดูผิดไม่ใช่เหรอคุณโรวี
ให้ตายสิเพียงแต่คุณไม่ได้เป็นตำรวจแล้วก็ผมต่อยปากคุณนะ
เก่งไปหน่อยละคุณเอาสิคิดว่าต่อยได้ก็เอาเลย
คุณเป็นตำรวจอะผมไม่กล้าหรอก
ผมจะถอดเครื่องแบบให้คุณต่อย
คุณก็ยังเป็นตำรวจอยู่ดี ถ้าจะให้ผมต่อยแล้วก็คุณลาออกจากตำรวจซะก่อนสิ
อ้าว ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาได้เลยลุกขึ้นมา แล้วไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ก่อนที่ผมจะจับคุณในข้อหาฆ่าคุณวัตเตอร์
ผมไม่ได้ฆ่านะ
เสือฆ่านะคะสารวัตร
ไม่ต้องพูดแล้วพวกคุณรีบออกไปซะดีๆไปสิออกไปได้แล้ว หรืออยากจะถูกยัดเข้าห้องขังซะก่อนฮะ
ตกลง แล้วถ้าหากว่าวิกกี้โจฮาน เป็นอะไรไปด้วยมือผมแล้วก็ อย่าบอกนะว่าคุณไม่รู้เรื่อง
ผมบอกให้ออกไป
ไปก็ได้ ไปอนิต้า บีมา
ผมกลัวครับ ผมกลัวมากครับคุณระวีครับ
แกกลัวอะไรบีมา
ผมกลัววิกกี้ครับ เขาต้องฆ่าเราแน่ ป่านนี้เขาคงกลับเป็นคนตามเดิมแล้ว และเชื่อว่าเขาจะต้องตามล่าพวกเรา ผมกลัวครับ
ไม่ต้องกลัวนะบีมา ฉันจะป้องกันแกเอง ไม่ให้แกเป็นอันตราย ถึงไม่มีคุณวัตเตอร์แต่ก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน
คุณจะทำยังไงกับเขาครับ
ก็ปืนนี่ไง
คิดหรือว่าปืนจะทำร้ายเขาได้
ทำไมอ่ะ เขาหนังเหนียวนักหรือไง ปืนถึงทำอะไรเขาไม่ได้
เขาเป็นเสือสมิงมีอำนาจมาก ฆ่าเขาด้วยปืนธรรมดาเขาคงไม่เป็นอะไรหรอกครับ ปืนหรือมีดทำอะไรเขาไม่ได้ครับ
แล้วอะไรล่ะ ถึงจะสามารถกำจัดเขาได้ แกรู้ก็บอกมาสิบีมา
ผมไม่รู้หรอกครับ
แล้วใครรู้บ้างล่ะ
คุณวัตเตอร์ครับคุณวัตเตอร์รู้ครับ
คุณวัตเตอร์ตายไปแล้ว คนอื่นล่ะไม่มีใครรู้บ้างหรือไง
ผมไม่รู้ครับ
ดูบีคะฉันนึกได้แล้ว คุณแฮร์รี่อาจจะรู้ค่ะ เราไปหาคุณแฮร์รี่กันเถอะ
เดี๋ยวอนิต้า คุณแฮร์รี่ที่ว่าน่ะเป็นใคร
เขาเป็นเจ้าของหนังสือเกี่ยวกับเสือสมิง หนังสือเล่มนี้คุณแฮร์รี่ให้คุณวัตเตอร์ขอยืมอ่าน คุณวัตเตอร์รู้ความลับจากหนังสือเล่มนี้ก็เชื่อว่าคุณแฮร์รี่ต้องรู้ค่ะ
แล้วคุณรู้ได้ไง ว่าคุณวัตเตอร์ได้หนังสือมาจากคุณแฮร์รี่
คุณวัตเตอร์เป็นคนบอกค่ะ แล้วเคยเอาหนังสือเล่มนั้นมาให้ฉันอ่าน แต่น่าเสียดายฉันไม่สนใจกับหนังสือเล่มนั้นเลยได้มาก็วางทิ้งไว้
หนังสือเล่มนั้นยังอยู่ที่คุณใช่ไหม คุณวัตเตอร์ยังไม่ได้เอาคืนไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
งั้นเอาหนังสือเล่มนั้นมาผมจะลองศึกษาดู
แต่ว่ามันหายไปแล้วค่ะ
หายไปแล้ว
โอ้ โอ้ย โอ้ยปวดเมื่อยไปหมดทั้งตัว โอ้ เอ๊ะ มันเรื่องอะไรมานอนอยู่ที่เนี่ย เกิดอะไรขึ้นล่ะ อ๋อ นึกออกแล้ว เราได้กลายเป็นเสือ จะทำร้ายคนพวกนั้น แต่มันก็หนีรอดไปได้ <laughs> คิดแหละว่าพวกแกจะรอดพ้นจากเงื้อมือของฉันไปได้นานอีกสักแค่ไหน พวกแกจะต้องตาย ต้องตาย ตายด้วยฝีมือของวิกกี้ทุกคน ไม่ว่าพวกแกจะอยู่ที่ไหน ฉันจะตามไป ฆ่าพวกแกให้หมด <laughs>
อย่าร้องไห้ไปหน่อยเลยนะบีมาหยุดสักทีเถอะ
ผมกลัวเลยครับ กลัวมากเลย เขาต้องฆ่าพวกเราแน่ๆโดยเฉพาะผม เขาต้องหมายหัวเอาไว้แล้ว เพราะผมเป็นตัวตั้งตัวตีเปิดเผยความลับ ผมต้องตายแน่ๆผมยังไม่อยากตาย ยังไม่อยากตาย
อย่าโวยวายไปก่อนเลยนะบีมา ฉันยังอยู่ทั้งคน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับแกหรอก ถ้าเขาพยายามจะเข้ามาทำอะไรแก ฉันจะจัดการกับเขาเองจะยิงให้กลิ้งไปเลย
คุณจะยิงเขาเหรอคุณระวี
ใช่ครับคุณแฮร์รี่ผมยิงเขาแน่นอน
มันไม่เป็นผลดีกับคุณเลยนะคุณระวี ผมอยากให้คุณทำความเข้าใจกันสักหน่อย ถ้าคุณฆ่าเขาตอนที่เขาเป็นคนแล้วก็ ตำรวจไม่ปล่อยคุณไว้แน่ แต่ถ้าคุณฆ่าเขาตอนที่เขาเป็นเสือ คุณเองก็จะกลายเป็นเสือเหมือนกับเขา
แล้วจะทำยังไงล่ะครับเนี่ย มีวิธีจะล้างอำนาจนี้ได้ไหมครับ
มีสิคุณ การที่จะกำจัดนั้นย่อมมีแน่นอน
มีเหรอ ทำยังไงครับช่วยกรุณาบอกผมหน่อยนะทำยังไงกำจัดมันด้วยวิธีไหน
ในหนังสือได้เขียนบอกวิธีเอาไว้คือว่าที่ภูเขาแห่งหนึ่ง ในหุบเขาแห่งนี้ มีอาวุธของเจ้าแม่เทวีอยู่
อาวุธเจ้าแม่เดวี มันเป็นอะไรครับ
เป็นดาบ
แล้วไงครับ
ถ้าเราได้อาวุธของเจ้าแม่เดวีมา เราจัดการกับมันเมื่อไหร่ ดวงวิญญาณชั่วของเขาก็จะถูกกำจัด
ภูเขาที่ว่านี้อยู่ที่ไหนครับ
ในหนังสือนี้บอกเอาไว้อย่างละเอียด ลองอ่านดู แล้วนี่ก็ใกล้จะมืดแล้ว ทางที่ดีควรจะรีบไปอ๋อเดี๋ยวก่อนแม่หนู
มีอะไรเหรอคะคุณแฮร์รี่
เก็บไปเนี่ยไว้กับตัว มันอาจจะเป็นประโยชน์กับพวกเรา
ถุงเหรอคะ มีประโยชน์ยังไงคะ
เราก็จะรู้เอง รีบไปเถอะ
ไปกันเถอะ ดวงอาทิตย์จะตกดินอยู่แล้ว เวลาเรามีน้อยต้องเดินทางไปอีกไกล ไปกันได้แล้วเร็วเข้า
ระวังตัวให้ดีนะ
ขอบคุณนะครับ
ขอให้เขาโชคดี ได้สิ่งที่ต้องการ จะได้กำจัดวิญญาณชั่วร้ายให้สิ้นไป
แฮร์รี่
ไปเรียก แก
แกจะเอายังไง แกบอกความลับที่จะกำจัดฉันให้เขา แกนึกเหรอ ว่าจะรอดพ้นฝีมือของฉันไปได้ บอกสิ ทำไมแกให้เขาไปฆ่าฉัน
แกมันไอวิญญาณชั่วร้ายแก อย่าเข้ามานะ
คิดแล้วว่าปืนจะทำอะไรฉันได้
อย่าเข้ามานะฉันจริงๆด้วย พระเจ้าช่วย แผลที่ถูกยิงหายสนิทอย่างรวดเร็วอดปล่อยนะปล่อย
ออกมา แกส่งเขาไปที่ไหน ที่จะไปกำจัดมันซะ บอกมาสิ
ฉันไม่บอก แกมาในซาตานโอ้ยโอ้ย
เอาเร็วเข้าพระอาทิตย์จะตกดินอยู่แล้ว อ้าว หยุดทำไมเล่าบีมา
ผมไม่ไปแล้วครับ เชิญคุณไปกันเถอะครับ
ทำไมไม่ไปเล่าบีมามีอะไรเหรอ
ผมกลัวครับ คุณไปเถอะ ขอให้พระเจ้าคุ้มครองคุณ ผมไม่ไปผมจะกลับบ้านผมจะกลับบ้าน
อ้าวบีมากลับมาก่อนบีมา
ระวีคะ ดาบค่ะดาบอยู่นั่นดาบของเจ้าแม่เดวี
เอ๊ะทำไมเธอมีเยอะนักนะ แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าดาบเล่มไหนเป็นของจริง ไม่มีทางที่เราจะรู้ได้เลยเนี่ย
รู้ค่ะคิดว่ารู้นะคะ
รู้ได้ยังไง
เมื่อพระจันทร์เต็มดวง แสงจันทร์ส่องไปถูกดาบเล่มไหนเป็นเล่มแรก ดาบเล่มนั้นแหละเป็นดาบจริง
แน่ใจเหรอ
คิดว่าแน่ใจนะคะ
ดีมาก
วิกกี้ อย่านะอย่าทำอะไรฉันนะ
ออกมา ไอ้พวกนั้นอยู่ไหน แกให้เขาไปไหน ไม่บอกฉันจะปล่อยให้แกตกเขาไปเดี๋ยวนี้
บอกแล้วบอกอย่างนี้แล้ว เขาอยู่ในหุบเขาโน่นน่ะฉันบอกแล้วปล่อยฉันเถอะ
ปล่อยสิต้องปล่อย ปล่อยให้แกตกเขาไงล่ะเฮ้ย
ช่วยด้วยระวี ระวี
วิกกี้
ดวงใจของแกอยู่ในกำมือของฉัน ชีวิตของฉัน อยู่ในกำมือของแก มาแลกกัน เอาดาบเล่มนั้นมาให้ฉัน ไม่อย่างนั้น ฉันจะฆ่าเธอ ฆ่าให้ตายต่อหน้าแกนี่ละ
ไม่นะอย่า อย่านะ
เอาดาบมาให้ฉันเร็ว เอามา
อย่านะระวีอย่านะ
เอาสิเอาไปเลย ต้องการดาบใช่ไหมล่ะ นี่นะ